สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับโทรุนะครับโทรุทากิซาวะครับ
กอดหรือจูบ
จูบครับ
จูบครับ
จีบก่อนหรือรอให้เขาจีบ
จีบก่อนครับ
ให้เขามาจีบครับ
แก่กว่าหรือเด็กกว่า
แก่กว่าครับ
แก่กว่าครับ
อ่ะ
19ครับ
เธอรู้ล่ะ
24ครับ
เอ้ย เผ็ดน้อยหรือเผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เผ็ดมากครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพราะว่าคนมันแซ่บพร้อม
ทำไมอ่ะ
บีบแบบ
ทำให้หน่อยทำให้หน่อย
บีบตรงเนี้ย
เฮ้ยใส่แมสไม่เป็นนะครับ
เหรอ
เฮ้ยจะทำยังไงอ่ะ
ใครช่วยใส่หน่อยนะอ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวใส่ให้ครับ
ค่อยนะ
โอเคค่อยๆนะโอเค
ค่อยนะ เดี๋ยวนะตา ทำไมตาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
โอ้หายใจไม่ออก
อ๋อเหรอเห็นไหมเฮ้ยมองเห็นนะเนี่ยผมมองเห็นไหมเนี่ย
โอ้ ไม่เห็นเลย ของดีๆของดีๆจะอี้บอกซื้อ
อ้าวสรุปไปเลยนะครับว่าเฟิร์สพูดไม่รู้เรื่อง มันบ่เกยมันบ่เกย
แม่น
เกย
เดี๋ยวปีสอนให้น้อง
คนเมืองมาได้พิมพ์จะนี่
เดี๋ยวปีสอนให้น้อง
อ่าโอเคโอเค
ของดีแบบนี้บ่ซื้อไม่ได้เลยเด้อครับ
ตายละ
แล้วเราอีสานสำเนียงญี่ปุ่นได้ไหม
อาริงาโต ของดีพันนี้ไม่ซื้อไม่ได้เพื่อช่วยผมซื้อกันนิดนะเรื่อย
Love from Japan ด้วยนะ
มี Love from Japan
ของยาโยอิ
อาริงาโต
อาริกาโต
ไอสเตลไอสเตล
อาเซโลอาเซโล
พี่เฟิร์ส
แปลว่ารองเท้าครับ
ถูกไหม
ถูกต้อง
พะเยาเหมือนกัน
พะเยานี่
ก็เป็นสาย hardcore คุยกันเฟิร์สกี่ครั้งแล้วคะ
อ๋อเหรอ
กินแล้วครับ
เนี่ย เตรียมยัง
กินกับหมู
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมโอเคโอเค
ช็อตช็อตช็อต
แปลว่า
อุ้ยเบาๆลูกใจเย็น
เฉียนชีไม่มีใครแย่งไม่มีใครแย่ง
เฮ้ยแต่ยัง แปลว่าอะไรพี่โท
ปวดฉี่ครับ
บอกว่าของใช้ในชีวิตประจำวัน
อ๋อ เอาไม่ใช่เหรอ สามพยางค์กะละมังเด้
เอาไม่กอดอ่ะ
ไม่กดอ่ะ
และ King of Q Boy EP 3 ได้แก่
น้องเฟิร์สครับ
ว้ายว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 าย
ปาปาลาลาลาได้ไหม ยินดีด้วยครับ King of Cute Boy EP 3นะครับเป็นของน้องเฟิร์สนั่นเองเย้
นี่นะครับ
โอเค